สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูเครื่องนะคะ ลูกค้านำเครื่องมา2ตัวจากไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ อันนี้นำมาใส่แคมซิ่งวาล์วโตทองคำนะคะ แล้วก็ถ่วงข้อ แต่เครื่องไม่ได้ฟิตใหม่นะคะ เราจะใช้อะไหล่เก่า ของลูกค้านะคะ อันนี้ช่างเขาถอดเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ อันนี้กำลังวัดลูกวัดปอกนะคะ
ตอนนี้เขาไปควงแต่งแล้วนะ สเต็ปเดียวกันพี่ เหมือนกันไปเลย
ไป
จัดไป
อยู่ที่คันเร่งแล้ว
นี่
ใครจะบ้าเหมือนกัน
อยู่ที่มือ
ช่างได้ใส่แคมซิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตุ้มเดินนะ บอกใต้ข้างมา
อันนี้ช่างก็ใส่ประกอบใกล้จะเสร็จแล้ว เรามาดูสปริงกาวนากันนะคะ อันนี้จะเป็นสปริงกาวนานะคะ ช่วยให้เพิ่มอัตราเร่งของเครื่องดีขึ้นนะคะ จะเป็นสูตรของทางโรงกลึงเรานะคะ อันนี้ช่างเขากำลังถอด สปริงกาวนาเก่าให้
ผมใส่ลูกเลยนะ
สีดอกฟ้าสีแดงขัดสี ก็คำลำดูไม่น่ามอง สีแดงขัดสี
อันนี้จะเป็นฝาวาล์วโตทองคำค่ะ พร้อมแยงรูนะคะ อันนี้จะเป็นทางสูตรของทางโรงกลึงนะคะ อันนี้เราใช้วาล์วทองคำเลยนะคะ พร้อมประกอบค่ะ อันนี้เราก็จะพามาดูลูกนะคะ อันนี้ลูกเราได้หลบวาล์วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบเป็นวาล์วโตเลย อันนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มารอให้ช่างติดเครื่องเช็คเสียงเช็คอาการนะคะ ว่าทำแล้วเสียงเป็นยังไง เครื่องจะมีอาการแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
โอ้ยว่ากับปานนี่แหละลูกชายเอ้ย เชียงกำลังมันยังเหลือเฟียเลย ปาดมันหนัก เนี่ย รอบนึงแล้ว บ่ควรเลย
ใช่ว่าสิออกคอ
บ่มีในกระเป๋าไอ้บ้านอะ